สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิ่มคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ในวันนี้นะคะ เป็นเพลงใหม่ของสาวๆ BonBonGirls ซาหลิงซาน ซึ่งจะเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มครบรอบหนึ่งปีของอัลบั้ม Fearless Girls นะคะ ซึ่งชื่อเพลงบอกเลยว่าคุ้นหูเอามากๆค่ะทุกคน กับชื่อเพลงที่มีชื่อว่า Slay and Play เอ๊ะ Slay and Play ชื่อคุ้นๆมากๆนะคะ เหมือนชื่อเพลงภาษาอังกฤษของเพลงแกะคู่เลย เป๊ะๆ เดี๋ยวเราต้องมาลองฟังกันนะคะว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไง แล้วนอกจากนี้นะคะ เพลงเพลงนี้ก็คือได้ Xilin มาเขียนเนื้อเพลงด้วยนะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ เดี๋ยวเรามารอดูเนื้อเพลง แล้วก็ฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค ไม่รอช้ามาเริ่มฟังเพลงกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม แต่เห็นคอมเมนต์ในเวิร์ดปอแล้วแอบกลัวนิดนึงทุกคนบอกว่าเพลงเร็วมาก
Get down.
Get down คือบีทเพลงหนักมากเลยอะ
Get down. Attention to all who's waiting under the tide.
อ่า
I. This is an invitation to the game.
คำเชิญชวนมาสู่เกมนะ
Yeah. Listen to what you're wishing for in your heart,
อื ม
heart. I'm overcompressed, so careful as you put up. No sugarcoating it, I'm too ready for the shit.
เพลง เร็วมาก จริงๆ
Get down, get down.
โหบีทเพลง
If you wanna get my heart, then you better get down.
ไฮขึ้น
Get down. I'm about to blow it up, let you know what I've got.
บีทเพลงมันเหมือนแบบมันตีกันอะ
Get down. Not you like the mama like. Unrehearsed, how to say hi, hi.
ไฮ ไฮ
In just one glance, I'm not
อันนี้เหมือนเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งของ
your eyes.
เอ่อเพลง แกะคู่นะ
Bet you a million I won't cry.
เป็น เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ
Dread all my tears in the meantime. I'm too strong for you to fight. And turn it back again. Yesterday's not in my name. Get down,
ไม่น่าใส่เสียง auto-tune เข้าไปเลย
down. If you wanna get my heart, then you better get out. Get down. I'm about to blow it up, let you know what I've got.
เสียงเน่กลายเป็นแบบเสียงอะไรก็ไม่รู้อะพอใส่แบบ auto-tune เข้าไปอะ
Was a diamond in the rough, now ready to shine. You can undermine, but I'm tougher than a silicone knife. Many channel about the work, come know my name. I'm the slave to your dragon, could have ran, could have quit, but instead I've been till I break.
Dragon in the game
This time I'm checking the box, no pressure I can take.
Jack in the Box
The more you push me down, stronger I come back around.
Get down, get down. If you wanna get in my heart, then you better get down.
Get Down แบบเสียงกระซิบ
Get down, get down.
อ๋ออีฝ่าย
All my plans get down. Ooh yeah. I'll be on the way too long. Hit the button, let's go.
Hit the button let's go
You gotta get down. Now that you understand why they say no pain.
No pain no gain
Get down, get down. If you wanna get my heart, then you better get down.
คือทำนองเพลงมันเข้าไม่ถึงจริงๆทุกคนมันแบบ
Get down. Every chance is your final shot.
ไม่อิน นะ
Hit a city your round. Get down. Welcome to the final round. I'ma play full out.
อืม
Get down. Come on, it's your final shot. Hit the stage, you're strong.
Get down
Get down. Welcome to the final round. I'ma slay this shit down.
Welcome to the final of Amazon Shit down that shit down ถ้าเพลงนี้จะให้คะแนนขอให้คะแนนที่เนื้อเพลงของ Xilin ค่ะทุกคน อย่างเดียวเลยจริงๆ ไม่รู้จะหาข้อติชมจากตรงอื่นจากที่ไหนเลยอะนอกจากท่อนร้องเพลงเอ่อท่อนเนื้อเพลงของ Xilin นะบอกว่าเป็นเพลงใหม่ก็อุตส่าห์คิดว่าจะจะได้กรีดกราดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าสรุปว่าเป็นเพลงแกะคู่นะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะแล้วก็อืมคือทำนองเพลงมันแบบฟังแล้วมันความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนคือรู้สึกว่ามันปวดหูอะเออฟังแล้วปวดหูคือมิมต้องหลีเสียงเบาเลยอะเออเพลงเร็วมากๆทำนองเพลงเร็วมากๆแล้วก็ใช้ electronic sound เยอะมากๆกับเพลงเพลงนี้คือเสียงเพลงมันตีกันอะทำนองเพลงมันตีกันมันไม่ใช่มีแค่ทำนองเดียวแต่มันมีแบบหลายทำนองมาผสมกันและนอกจากนี้นะคะเพลงเอ่อเสียงร้องของสาวๆคือใส่ auto-tune ใส่เสียง electronic sound หนักมากๆจนฟังแล้วแบบมันไม่ได้ไพเราะเลยอะมันแบบฟังแล้วแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฟังแล้วมันขัดไปหมดเลยอะทุกคนดีแค่อย่างเดียวก็คือท่อนเนื้อร้องภาษาอังกฤษของ Xilin ที่เรียบเรียงแล้วก็เขียนออกมาได้อย่างดีนะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าจะทำเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอะทำนองเพลงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้ทุกคนใช้ทำนองเพลงเก่าก็ได้ดีอยู่แล้วนะแล้วก็มาร้องเป็นภาษาอังกฤษเอาน่าจะดีกว่าทำนองเพลงเพลงนี้อะอืมเพลงเร็วเกินไปเพลงเหมือนแบบกด speed คูณหนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดห้าอะไรอย่างเงี้ยเพลงมันแบบ ไวไวมาก ไวเกิน คือแทนที่จะได้ดื่มด่ำกับเนื้อเนื้อเพลงสรุปก็คือแบบเพลงมันไวมากฟังไม่ทันนะ อืม เอ้ยผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่เล็กน้อยหรอกก็อืมก็ผิดหวังอยู่อ่ะ อืม ก็นั่นแหละค่ะทุกคน มีความคิดเห็นกับเพลงเพลงนี้ยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิง เพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
If you wanna get my heart, then you better get down. Get down. 玩到的是天的，准备开始期待。Get down.